ตอนนี้นะคะมีข่าวออกมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามนั้นอาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว โดยตอนนี้ค่ะสื่อเขมรได้ออกมาปฏิเสธอย่างทันควันเลย บอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามเนี่ยยังดีเหมือนเดิมจ้ะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญบางคนได้ออกไปพูดเกินจริง นับตั้งแต่มีการพัฒนาฐานเรือเรียมไปจนถึงการขุดคลองฟูนันเตโช จนถึงการยุติเขตพัฒนาสามเหลี่ยมทองคำระหว่างกัมพูชาลาวเวียดนาม หรือว่าโครงการ ซี แอล วี มีผู้สังเกตการค่ะ เขาบอกว่ามีการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ากัมพูชาและเวียดนามนั้นจะถึงจุดที่เปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอย่างไรก็ตามค่ะ เขาบอกว่ามีบางสื่อวิเคราะห์ออกมาว่าตอนนี้กัมพูชานั้นมั่นใจมากขึ้น แต่บางคนก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยกำลังจะเข้าไปอยู่ใต้โอวาทของจีนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้จริงๆนั้นเป็นสิ่งที่พูดถึงกันมาค่อนข้างจะนานนมแล้ว เพราะว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ได้มีผู้สังเกตการณ์ค่ะ กล่าวหาว่ากัมพูชานั้นเคยเป็นหุ่นเชิดของเวียดนามตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันสิบ เป็นต้นมา หลังจากนั้นกัมพูชาก็กลายว่าตกเป็นเป้าหมายของการรณรงค์ บอกว่าเป็นรัฐบริวารของจีน ก็เลยส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเวียดนามนั้นเริ่มจะห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเขาบอกว่ามีคำถามว่ามีอะไรผิดที่กัมพูชานั้นจะก้าวขึ้นมาพัฒนาศักยภาพในด้านการป้องกันประเทศของตัวเอง และก็มีความหลากหลายเกี่ยวกับทางเลือกทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเวียดนามนั้นจะจนตรอกหรือว่าล่มสลาย หากว่าขาดกัมพูชา และในทางกลับกัน กัมพูชาก็ไม่ได้เป็นเพียงมหามิตรคนเดียวของเวียดนามเท่านั้น นอกจากนี้หากพิจารณาในทำนองเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม ก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดของกัมพูชา ในการที่จะไปสามารถสร้างความสัมพันธ์ภายนอกและภายใน รวมถึงภูมิภาคต่างๆ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยจะไปสร้างมิตรกับประเทศอะไรก็ได้ นอกจากนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาในสื่อโซเชียลที่มีการพูดถึงอำนาจอธิปไตยและเอกราชของกัมพูชา โดยที่ไปพูดถึงแล้วก็เชื่อมโยงกับประเทศเวียดนาม หรือว่าประเทศจีนเนี่ย เขาบอกว่าขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระจริงๆ นอกจากนี้บอกว่ารากฐานของเรื่องต่างๆที่ได้ออกมานั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่ทำร้ายกัมพูชา บอกว่าเหมือนกับตอนเนี้ยกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นลูกบอลที่เหมือนกับว่าจะถูกเตะไปข้างไหนก็ได้ และตอนนี้ก็กำลังจะถูกกลิ้งไปทางฝั่งจีน แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ถูกเตะแล้วก็กลิ้งไปทางเวียดนามอีก โดยเขาบอกว่ามีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอำนาจอธิปไตยและความอิสระที่แท้จริงของกัมพูชา ว่าแท้จริงแล้วน่าจะเป็นลักษณะการส่งเสริมทฤษฎีรัฐบริวารมากกว่า แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าใครควรจะเป็นเจ้านายที่ดีสำหรับประเทศกัมพูชา โดยในสื่อกัมพูชานะคะบอกว่าดูเหมือนกับว่ามีข่าวที่ออกมาเหมือนลักษณะกับเป็นการดูหมิ่น หากข้อโต้แย้งของพวกเขามีพื้นฐานมาจากทฤษฎีรัฐบริวาร พวกเขาแสดงว่าเป็นประเทศที่คิดไม่ดีกับกัมพูชา แล้วก็สงสัยว่าจะละเลยผลประโยชน์ของกัมพูชา ไม่มีผลประโยชน์ในกัมพูชา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจะมาพูดถึงทฤษฎีรัฐบริวารเนี่ย แล้วก็มาพูดถึงผลประโยชน์ที่กัมพูชาได้รับ ไม่ใช่เรื่องที่อ้างถึงพื้นฐานแห่งความเป็นจริงเลย และก็ยังพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาณปัจจุบันนี้ก็ยังคงดีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้ว่าจะสามารถสร้างมิตรภาพกับประเทศไหนบ้าง แล้วก็ยังจะสามารถสานสัมพันธ์ได้กับทุกๆประเทศต่างๆทั่วโลก โดยพิจารณาจากผลประโยชน์ของคนกัมพูชาเท่านั้น โดยเขาบอกว่าตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมา ถึงแม้ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญและกองหนุนเวียดนามเข้าร่วม แต่ว่ารัฐบาลของเวียดนามก็ยังคงเคารพการตัดสินใจของกัมพูชาในอำนาจอธิปไตยที่พูดถึง รวมถึงการนำระบบเศรษฐกิจการตลาดมาใช้ตามที่สมเด็จฮุนเซนเคยกล่าวเอาไว้ นอกจากนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ในกัมพูชา ทั้งจีนและเวียดนามต่างก็ได้รับการต้อนรับ และจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในหลายๆด้านในประเทศกัมพูชา เพราะว่าจีนและเวียดนามกำลังทำสิ่งเดียวกัน เพื่อผลประโยชน์ของชาติตัวเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจีนนั้นจะตัดความสัมพันธ์กับเวียดนาม เพราะว่าประเทศกัมพูชา และก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเวียดนามจะไปตัดสัมพันธ์กับจีน เพราะว่ากัมพูชาเป็นต้นเหตุ แล้วก็ไม่ใช่ว่ากัมพูชาจะตัดความสัมพันธ์กับเวียดนาม เพราะว่าจีนเป็นต้นเหตุ โดยเขาบอกว่าห่วงโซ่แห่งการโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ไม่เชื่อมโยงกับตรรกะที่ถูกต้องเลย หากจะมองจากพฤติกรรมความสัมพันธ์ ระหว่างรัฐที่เวียดนามและจีนนั้นมีความสัมพันธ์กัน ถึงแม้จะมีการแสดงความไม่ลงรอยกันเกินจริง แต่ว่าเวียดนามกับจีนนั้นก็ยังคงเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายอะไร เพราะฉะนั้นทำไมกัมพูชาถึงต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อความสัมพันธ์ต่อจีนและเวียดนามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยในสื่อของกัมพูชาค่ะบอกว่าประเทศจีนนั้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเวียดนาม และกัมพูชาก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเวียดนามเช่นกัน เพราะฉะนั้นกัมพูชาไม่อาจจะตัดความสัมพันธ์กับเวียดนามได้ และก็เช่นเดียวกันที่เวียดนามนั้นก็ไม่สามารถจะตัดความสัมพันธ์กับจีนได้เช่นกัน เพราะว่าทั้งหมดนั้นคือรากฐานของตรรกะความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างทั้งสามประเทศ คือกัมพูชา จีน แล้วก็เวียดนาม ซึ่งเขาบอกว่าบางทีเนี่ยทั้งสามประเทศนี้จะมีการสร้างกลไกใหม่ๆ ที่เรียกว่า ซี ซี วี ที่จะประกอบด้วยประเทศกัมพูชา จีนแล้วก็เวียดนาม โดยจะมีการสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน โดยที่ถึงแม้ว่าแต่ละประเทศจะไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน เหมือนกับมีความริษยาในความสัมพันธ์ เหมือนกับเป็นลักษณะที่เป็นรักสามเศร้า โอ้โห เขาวิเคราะห์กันขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าสาระสำคัญ สื่อของกัมพูชานั้นวิเคราะห์ออกมาค่ะ บอกว่ามีการถกเถียงเกี่ยวกับเอกราช และเรื่องอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ที่จะมีการอ้างอิงถึงผลประโยชน์ของชาติกัมพูชา ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศอื่นใดรวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ควรจะหยุดเสนอแนะได้แล้ว ว่าใครจะมาเป็นเจ้านายที่ดีกว่าสำหรับกัมพูชา ไม่ต้องมาชี้แนะเลยนะว่าเป็นเวียดนามหรือจีน เพราะว่าข้อเสนอแนะเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นโดยก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง ท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ก็ได้ออกมากล่าวค่ะ ว่าถึงแม้ว่ากัมพูชาจะถอนตัวออกจากโครงการสามเหลี่ยมพัฒนาระหว่างกัมพูชาลาวและก็เวียดนาม หรือว่าโครงการ ซี แอล วี ไปแล้ว แต่ว่ากลุ่มฝ่ายค้านในกัมพูชานี่แหละ เอาเรื่องนี้มาเป็นพื้นฐานในการยุยงประชาชน เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ทางการเมือง เพราะฉะนั้นค่ะ ก็เลยออกมาพูดถึง บอกว่าให้หยุดบิดเบือนความจริง เกี่ยวกับโครงการความร่วมมือ สามเหลี่ยมการพัฒนา ระหว่างกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามได้แล้ว เพราะว่านั่นน่ะ มีแต่จะทำลายภาพลักษณ์ของเขมร และทำลายความสามัคคีของคนในชาติ นอกจากนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชายังได้ออกมาพูดถึงนะคะ ว่าโครงการ ซี แอล วี เนี่ยที่ได้มีความร่วมมือมาเป็น ยี่สิบห้า ปี เป็นการพัฒนาประเทศ ซึ่งการดำเนินการตามความร่วมมือนี้จะไม่สามารถทำให้สูญเสียอธิปไตย หรือว่าเสียดินแดนให้กับประเทศใดเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นจะไม่มีการบังคับใช้กฎหมายของประเทศกับดินแดนเขมรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่อย่างใดซึ่งเขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ นายกของกัมพูชามีความไม่พอใจอย่างยิ่ง โดยได้มีการเน้นย้ำค่ะ ว่าการถอนตัวจากโครงการ ซี แอล วี เนี่ยไม่ได้เป็นการหลอกลวงนะ แต่บางคนก็บอกว่าตอนนี้ผู้นำของเขมรกำลังหลอกลวง แล้วก็ให้ข้อมูลผิดๆ เพื่อบิดเบือนความจริงแก่ประชาชน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ได้ออกมาเน้นย้ำบอกว่าเป้าหมายหลักของรัฐเขมรเนี่ยคือจะพัฒนาประชาชนรวมถึงทุกๆแห่ง โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เติบโตในด้านเศรษฐกิจเกษตรกรรม ธุรกิจการค้ารวมถึงอุตสาหกรรมที่จะต้องมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งนั่นแหละคือเป้าหมายและความมุ่งมั่นของรัฐบาลอย่างแท้จริง และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับโครงการ ซี แอล วี ของเวียดนาม ที่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว แล้วก็มีโครงการขุดคลองฟูนันเตโชอีกด้วยนะ อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ